วะร้อยอไอ้เอ้ยกล่องนี้มันคือกล่องอะไรวะ <S <S ม,ะมรู้ไม่รู้กล่องน,นี้มันคือกล่องมราจารพ่อมึงส่องเขาอยู่พวอย๋าวนี้นะบูมจะเปิดกล่องนี้นมันออมึงด้วยความหวังดีนะเพือ่อนมึงอย่าเปิดเลยบูมอยา่ยาออยยตจะเปิดม,มันคืออะไรวะอัญมณีหายไปมึมโอ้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 ของน่าเฮ้ย กลายเป็นน้ำหอมเฮ้ยน้ำหอมกลิ่นอะไรอ่ะอันนี้มันคือน้ำหอมกลิ่นวูดดี้นี่ฮะมึงฉีดดูมันจะหอมแบบเก๋สะอาดอ่ะไม้นุ่มๆหน้าคนหาพูดดีละมุนนะมึงหอมตั้งบุ่มวันนี้มึงโชคดีจริงเลยเนี่ยที่ท่านาญมณีเขาให้มึงเนี่ยถ้าเนยอยากให้วันธรรมดานที่มีสีสันเนยเกดเลยที่ตะกร้าตรงนี้มามึงมุดเมย์มาแล้วฮะไปกันเถอะ